สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรที่จะทำให้ผิวของเรารู้สึกสดชื่น ผ่อนคลาย ลดอาการตึงเครียดนะคะ สูตรนี้ก็ช่วยชะลอวัย ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวของเราขาวใสยิ่งขึ้นด้วย ส่วนผสมและวิธีทำจะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนผสมที่เราจะใช้ในสูตรนี้เราจะใช้ข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยเขาก็มีวิตามินต่างๆมากมายเลย ที่ช่วยในเรื่องของจุดด่างดำ ช่วยทำให้ผิวหน้าขาวเนียนใสขึ้น แล้วก็ช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ เราจะใช้ข้าวสวย สองถึงสาม ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือจะใช้เป็น baby oil หรือจะใช้เป็นน้ำมันอัลมอนด์ก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครมีน้ำดอกกุหลาบก็ใช้เป็นน้ำดอกกุหลาบก็ได้นะคะ เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เรานำข้าวไปบดหรือไปปั่นก็ได้นะคะ หรือจะรอปั่นรวมกันครั้งเดียวก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราบดข้าวเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราใช้นมรสจืด ห้าถึงหก ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าไม่มีนมรสจืดจะใช้เป็นนมเปรี้ยวก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราใช้น้ำผึ้งครึ่งถึงหนึ่งช้อนชาค่ะ สูตรนี้ถ้าใครไม่แพ้น้ำมะนาวก็ใส่น้ำมะนาวลงไปด้วยได้นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ถ้าแพ้ก็ไม่ต้องใส่นะคะ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน หรือจะนำไปปั่นรวมกันจนละเอียดก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราเตรียมพิมพ์น้ำแข็งค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เรานำส่วนผสมหยอดลงในพิมพ์ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เราใช้ผงชาเขียว หรือเราจะใช้เป็นชาใบหม่อน หรือจะใช้เป็นชาอะไรก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นใบสะระแหน่ก็ได้ค่ะ ผงชาหรือผงชาเขียวเขาก็จะช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ หลังจากนั้นเราก็โรยผงชาเขียวลงไปได้เลยค่ะ โรยเล็กน้อยนะคะ หรือถ้าใครมีใบสะระแหน่ก็นำมาใส่ได้นะคะ หลังจากนั้นก็นำไปแช่แข็งค่ะ
หลังจากที่เราแช่แข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราแช่แข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็นำเอามาถูที่หน้าของเราได้เลยค่ะ เราจะสะดวกถูช่วงไหนก็ได้นะคะ ช่วงที่เราเมื่อยล้า หรือว่าช่วงที่เราต้องการความสดชื่นก็ได้นะคะ ถูให้ทั่วใบหน้าของเราเลยนะคะ จะรู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ สูตรนี้ก็ไปทดลองทำกันดูนะคะ เป็นสูตรที่ทำแล้วรู้สึกสดชื่นมากๆเลย แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากเลยค่ะ แล้วก็ทำให้ใบหน้าของเรากระชับขึ้นด้วยนะคะ รูขุมขนก็กระชับผิวก็เนียนใสนุ่มด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนไม่มากก็น้อย มุกก็ฝากไว้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ